จอมพลคิมจองอึน เลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลี ประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยาง ในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พณท่านนายเอมอมาลีเราะมาน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถาน กรุงดูชันเบ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถาน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่าน ประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชน ชาวทาจิกิสถาน มีความผาสุกสงบและความเจริญรุ่งเรืองประเทศไทยและสาธารณรัฐทาจิกิสถาน ต่างมีมิตรไมตรีอันดีต่อกันเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสอง จะแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้น ในการเสริมสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านเศรษฐกิจการค้าและความร่วมมือเพื่อการพัฒนา ให้กระชับแน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มุ่งพัฒนาสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ได้ดำเนินการทั้งการยกระดับคุณภาพการศึกษา การผลิตและพัฒนาครู การพัฒนานักศึกษาด้าน Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอาทิ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจชุมชน โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และโครงการยกระดับการเรียนรู้โรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็กนอกจากนี้ได้เข้าร่วมการประเมินเพื่อจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวโลก ได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียวโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอันดับที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันดับที่สี่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของมหาวิทยาลัยไทย และอันดับที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ของมหาวิทยาลัยโลกโดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เข้ารับปริญญาบัตรรวม เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สองคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ารับปริญญาบัตรรวม เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมุ่งเน้นการกระจายโอกาสทางการศึกษาเสริมสร้างความเข้มแข็งตามศาสตร์พระราชาผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางสังคมและทักษะเชิงสมรรถนะมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อชาติบ้านเมืองเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาทิโครงการพัฒนานักศึกษาครูให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาโครงการพัฒนา Soft Skills นักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้ดูแลผู้สูงอายุและเตรียมพร้อมสู่วัยเกษียณและโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสภาพแวดล้อม
ที่บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพราน ธนพัฒน์เหมณี เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ กองร้อยทหารพราน สี่แปดศูนย์แปด ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิด ขณะออกปฏิบัติการลาดตระเวนพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ ด้วยการเดินเท้า บริเวณบ้านสากอ หมู่ที่สี่ ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพราน ธนพัฒน์อย่างหาที่สุดมิได้